สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องคนบ้า Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำตกนะครับ แต่เราต้องเดินทางมาก่อนนะครับ มันเป็นน้ำตกแบบธรรมชาตินะครับ มันไม่มีอะไร แล้วก็มีของขาย หลังจากทำบุญทำทานเสร็จแล้วก็ไปผ่อนคลายครับ ธรรมชาติบำบัดครับช่วงนี้ เราต้องเดินมาอย่างเดียวครับ เรามีรถครับ แต่เราไม่ใช้ มันธรรมดาเกินไปครับ เราต้องเดินอย่างเดียว นักรบต้องเดินอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูน้ำตกครับ น้ำตกอะไรนะ เขาเรียกน้ำตกตาหนึกนะ ต้องเดินอย่างเดียวครับเรา
ตัวนี้ 619 บาท
วันนี้ก็จะทำการเดินทางไปเล่นน้ำตกครับ
เกือบ 700 อ่ะ
จะไปหาผู้สาวครับ
560
ไปหาผู้บ่าวดอยเคียง
ผู้บ่าวคือคันหูเลย
499
คันหู คันหู
น้องนี่ครับ น้อง
มะเหมี่ยว
ครับผม
อ๋อ น้องมะเหมี่ยว
ครับ ใครที่ชอบก็เปลี่ยนใจได้แล้วนะครับ เพราะว่าหัวใจมีคนครอบครองแล้วครับ
อากาศดีครับ อากาศดี ช่วงนี้ก็จะเป็นธรรมชาติบำบัดครับ
ตอนรุ่นเรียนตอนที่เพลงที่เด็ก
โอ้ ได้หลายแท้
ถ้าเมื่อวานไอ้ตรงนี้ไปเอารถไปทั้งวันนะ ได้ทั้งวันแล้ว
เน่าเลยบอก
จะได้ไหมเองแหละ เอารถไปเมื่อวาน เอาไปทั้งวัน
เห็ดเผิ้ง นี่ครับ ได้เห็ดมาด้วย ผึ้ง โอ้ อันนี้มันเต่าหรืออะไรครับนี่ เหมือนเต่าเลย
เห็ดผึ้ง เพิ่งจะรู้ เพิ่งจะรู้ว่ารักเธอ ผึ้ง ผึ้งอะไร เพิ่งจะรู้ว่ารักเธอ
สุดยอดเลย
เอาอีกที
อากาศดีครับ ไม่ธรรมดานะ จ่าดาม เราผิดแผนนะครับ ครั้งแรกเราจะไปเที่ยวน้ำตก คนมันเยอะครับ ก็เลยต้องมาเที่ยวทะเลนะ มีเรือ เรือเลยนะครับ เรือไปแล้วครับ เรือชาวประมงนะครับ น้ำบานเลยครับ ยอดไปเลย เราก็อยู่ทะเลนะครับ ทะเล ตอนนี้มันอยู่ตาหนึกนะครับ บ้านตาหนึก อยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับ ข้างบนนู่นก็เป็นเขาครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นทะเลนะครับ นี่นะครับ ทีมงาน ตอนนี้ก็เป็นเรือชาวประมงนะครับ กำลังไปกู้ลอบกู้อวนมานะครับ ก็น่าจะเป็นพวกกุ้งหอยปูปลานะครับ กำลังเดินทางกลับมา เพราะว่าออกเรือตอนเช้าไปวาง ตอนสักตี 1 ตี 2 ตี 3 ก็เริ่มไปออกวางครับ แล้วก็กลับมา พอสายๆ ก็ไปดูไปกู้ น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ สุดยอดไปเลยครับ นี่ครับ ประมงพื้นบ้านนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์ด่าได้นะครับ จากช่องคนบ้า Channel นะครับ บรรยากาศดีครับ ดูในมุม 360 องศาบ้างนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดด่าได้นะครับ สวัสดีครับ